มาดูเหตุการณ์นี้กันต่ออันนี้ที่นครราชสีมาเกิดขึ้นกับคุณยายท่านหนึ่งอายุ 91 ปีคุณยายก็อยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะแล้วก็มีคนร้าย เป็นผู้หญิงค่ะคุณกายมากัน 2คนมาทำทีขอซื้อกระชายจากคุณยายแล้วก็หลอกล่อชวนคุยนะคะสุดท้ายเนี่ยคุณยายมาพบในตอนหลังนะคะหลังจากที่ผู้หญิง2คนนี้ไปแล้วว่าทองแล้วก็เงินสดของคุณยายที่เก็บเอาไว้เนี่ยหายไป
ครับ อืม
นะคะเก็บมาทั้งชีวิตหายไปหมดเลยเนี่ยค่ะคุณยายสุขค่ะอายุ 91 ปีอยู่คนเดียวแล้วผู้หญิง2คนเข้ามาทำทีถามซื้อกระชายขอเข้าห้องน้ำ แล้วก็แอบเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินนะคะเงินหายไปหมื่นกว่าบาทแล้วก็ต่างหูทองคำอีกคู่หนึ่งนะคะวันนี้เนี่ยนายกเทศมนตรีตำบลอรพินเอาเข้าของเครื่องใช้อาหารแห้งไปมอบให้คุณยายเป็นกำลังใจให้คุณยายเพราะอยู่คนเดียวด้วยเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วคุณยายก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าบ่ายวันที่ 20 กรกฎาคมเนี่ยผู้หญิง2คนคนเตี้ยคนหนึ่งคนสูงคนหนึ่งสวมหมวกกันน็อกพันผ้าปิดใบหน้าเข้ามาที่บ้านขอซื้อกระชายยายก็บอกว่าต้นมันยังเล็กอยู่ ในเมื่อซื้อกระชายไม่ได้ก็ชวนคุยเรื่องอื่นผู้หญิงคนหนึ่งก็ขอเข้าห้องน้ำอีกคนนึงก็ดึงยายออกมาคุยหน้าบ้านเป็นระยะเวลานานพอสมควรเลยแหละ
ครับ
นะคะหลังจากนั้นสองคนนี้ก็กลับไปคุณยายเนี่ยพอตอนเย็นเนี่ยจะไป เอาของนะคะในห้องนอนปรากฏเข้าไปห้องนอนเละเลยค่ะถูกรื้อค้นแล้วเงินสด 12,000 บาทที่เก็บมานานหลายปีจากเงินยังชีพผู้สูงอายุกับเงินที่ลูกหลานให้ไว้ค่ะหายไปหมดเลยต่างหูทองคำกับพระเครื่องก็ไม่อยู่ด้วยค่ะ
ครับ
ไม่เคยเห็นหน้ามันนี่มันใส่หมวกกันน็อกแล้วมาเอาผ้าเคียนนี่ ผ้ามันเป็นสีเทาๆ
อ่า อืม
แต่งชุดเดียวกันเลยสองคนนี่
อืม
แต่คนหนึ่งสำเนียงเหมือนคนน่ารัก
คนน่ารักคนบุรีบ้านเองนี่แหละ
จ้ะฉันคิด คิดบอกว่าของนอกกายอย่าคิดมากหลายหัวใจเอ้ยบตีอกเองเรื่อย
อืม
มันก็อดคิดไม่ได้เจ้านายเอ้ยฉันไม่เคยมีเงินป่านนี้เจ้าที
โอ้สงสารคุณยายเลยค่ะเงินหมื่นกว่าบาทเก็บมาทั้งชีวิตอะค่ะมีทองด้วยนะคะมีพระเครื่องด้วยตอนนี้ก็ไม่เหลือแล้ว2คนเป็นผู้หญิงแต่ว่าคุณยายเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สภ.คอนบุรีแต่ความยากก็คือว่าไม่มีพยานไงกล้องวงจรปิดคุณยายก็ไม่มีแต่ไงก็ฝากตำรวจสภ.คอนบุรีดูแลให้คุณยายด้วยนะคะสำหรับคนร้ายรายนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับนะ